สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูสมปองนะครับ วันนี้คุณครูสมปองก็จะมาสอนการฝึกเป่าขลุ่ยเพลงชวานะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ